มาพากย์เสียงพร้อมขายตัวละคร Duet Night Abyss จะเป็นยังไงไปดูกัน
บารี่ฉัน เธอโอเคนะ อือ เธอหลับต่ออีกหน่อยเธอ ฉันไม่ไปไหนหรอก ฉันจะรอจนกว่าเธอจะตื่น ไม่เป็นไร เราควรลงจากภูเขาแล้วไปที่หมู่บ้าน เธออยากกลับไปงั้นเหรอ มีเสียงคำรามดังมาจากที่นั่นหลายวันแล้วนะ ฉันกำลังคิดว่าถ้าเราสามารถกลับบ้านและหยิบอาวุธของเราได้ แล้ว และด้วยความแข็งแกร่งของเธอ เธอจะต้องหาทางออกได้แน่ ต่อให้เราอยู่ที่นี่นานแค่ไหน ก็ไม่มีใครมาช่วยเราได้หรอกนะ งั้นไปกันเถอะ นี่เหรอคือข้อมูลแม่นยำที่นายว่านะแรนดี้ นายรับปากฉันไว้แล้วนะ รู้ตัวไหมว่าเรากำลังตามหาหมายเลขศูนย์ ไม่ใช่เศษขยะไร้ค่าพวกนี้ บอกความจริงมาถ้าแกยังไม่อยากตาย ทำไมแกถึงอยู่ที่นี่ และใครอยู่กับแก แล้วแกเป็นใครกันแน่
ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย ได้ยินเสียงฉันไหม ข้าคือจอมมารแห่งแสง ผู้ไถ่บาปอันบริสุทธิ์ ฟังให้ดีนะ บุคคลผู้นี้นะ
คุณเฮนริก ฉันกลับมาแล้ว <laughs> ฉันเพิ่งจะจัดบ้านมา แล้วก็จัดการกับ <laughs> เฮ้ย ระวังหน่อย
เฮ้ย จังหวะตกหลุมรัก
Duet Night Abyss เกมไฮบริดแอคชั่น อาร์ พี จี ภาพสวยคมชัด แสงสีเอฟเฟกต์อลังการ เนื้อเรื่องเข้มข้น gameplay สุดมัน เลือกอาวุธให้ตัวละครได้หลากหลายสาย ตัวละครสวยหล่อน่ารักมากมาย ใครสนใจตามไปลงทะเบียนกับทางเว็บไซต์ Official กันได้นะทุกคน
ตัวเกมตอนนี้อยู่ในช่วงทดสอบ Closed Beta Test รอบสอง
ดูท่าแล้วก็น่าจะใกล้เปิดตัวให้เล่นแล้ว
รอติดตาม
และเตรียมตัวไปสนุกกับ Duet Night Abyss กัน